สวัสดีครับ พบกับดรเคนไรเดอร์ วันนี้จะมาคุยเรื่อง สัตว์ชนิดใดที่ทนความหนาวเย็นได้มากที่สุดในโลก มันคือตัวอะไรทำไมอึดจัง มาฟังกันเลยครับ หมีน้ำ Water Bear หรือชื่อสามัญว่า ทาร์ดิเกรด เป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง พบได้ทั่วโลกในแหล่งน้ำต่างๆ ทั้งน้ำจืด น้ำเค็ม น้ำพุร้อน หิมะ ดิน หิน และแม้แต่อวกาศ หมีน้ำเป็นสัตว์ขนาดเล็กมาก โตเต็มวัยมีขนาดไม่เกินหนึ่งมิลลิเมตร รูปร่างคล้ายหนอนตัวอ้วนๆ หมีน้ำมีความสามารถในการทนต่อสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายได้หลายประการ เช่น ทนต่อความแห้งแล้งได้นานหลายปี โดยเข้าสู่สภาวะพักตัวที่เรียกว่า anhydrobiosis ในช่วงเวลานี้หมีน้ำจะสูญเสียน้ำในร่างกายไปจนเกือบหมด เหลือเพียงน้ำเพียงเล็กน้อยในเซลล์เท่านั้น สามารถทนต่ออุณหภูมิที่ต่ำมากได้ เช่น อุณหภูมิติดลบที่ สองร้อยเจ็ดสิบสอง องศาเซลเซียส หรือทนต่ออุณหภูมิที่สูงมากได้ เช่น อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ทนต่อรังสีที่มีพลังงานสูงได้ เช่น รังสี X รังสีแกมมา และรังสีคอสมิก และทนต่อสภาวะที่มีแรงดันสูงได้ หมีน้ำมีบทบาทสำคัญในระบบนิเวศ โดยเป็นสัตว์กินพืชขนาดเล็ก เป็นตัวกลางในการแพร่กระจายของละอองเกสร และเป็นตัวบ่งชี้คุณภาพสิ่งแวดล้อม ที่ผมกล่าวมาข้างต้นนี้เป็นเพียงข้อมูลบางส่วน จากระบบปัญญาประดิษฐ์เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างโปรดเพิ่มความคิดเห็นของท่านมาได้เลยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์ต่อพวกเราทุกคน ขอบคุณมากครับ